ดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ ตอนนี้รีวิวสวยๆอีกคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว YARIS ตัวปี สองพันแปด นะครับโฉมนี้ สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง มาทำหุ้มเบาะที่เห็นนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมนะฮะงานของทางร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ สวมเป็นยังไงนี่ดูกันนี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับนะเป็นตัว YARIS ห้าประตูนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะแต่ว่าเราก็มีทุกรุ่นนะครับ เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรง นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนี่สวมเป็นแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนะทำปูพื้นเสร็จนะฮะดูความเนียนของงานนะครับ นี่เราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บหนังตัวเบอร์หนาๆเลยนี่นะฮะแล้วก็ด้ายเย็บอ่าหนาๆไนล่อนนะครับ ใช้กันทนทนนี่คืองานสวมนะครับ แต่มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับ เราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ได้เห็นงานแบบภาพรวมก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปไล่ ช้าๆชัดเจนให้ดูนะครับ เริ่มตั้งแต่เบาะหน้าก่อนนะครับนี่เบาะหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่หัวหมอนดูงานนะครับ นี่หัวหมอนนะฮะนี่คือหัวหมอนนะครับ ไล่ลงมานะครับ ดูรอยตะเข็บนะฮะงานเราตัดตรงรุ่นเข้าเชฟเข้าทรงเบาะเดิมนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเออใส่ไปย้วยไปย้วยมาไม่ใช่นะครับ เราตัดตรงรุ่นนะครับนี่อันนี้เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะครับ ใครชอบสีแดงแดงหรือว่าสีไวน์แดงเนี่ยนะครับ มันก็ต่างกันนิดนึงก็ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ สไตล์โทนยุโรปยุโรปนะครับนี่เป็นอย่างนี้ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับอ่ะเอามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี่นะฮะทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ กระเป๋าสองข้างซ้ายขวา แล้วก็หนังลามิเนตนี่ลามิเนตเป็นอย่างนี้นะเห็นตรงปลายเล็บผมไหมครับลามิเนตคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนี่ครับเป็นอย่างนี้อ่านี่ข้างหลังสุดนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ ค่อยๆดูใจเย็นๆนะครับงานนะอ่านี่อย่างนี้ตรงนั้นก็ว่านผ่าช่องเข็มขัดใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นี่มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าลามิเนตคืออะไรนะคำว่าลามิเนตก็คือการประกบนะครับ ประกบคือยังไงนะฮะประกบและรีดด้วยความร้อนของหนังนะครับอ่าผมอธิบายหนังให้ดูคืออย่างนี้ ของทางทางร้านเราเป็นหนังนะครับ หนังเทียมเกรด A เกรดพรีเมียมนะครับหนาหนาหนึ่งมิลเต็มนี่นะครับนี่นี่ความหนาดูนะครับหนึ่งมิลเต็มเป็นอย่างนี้นะลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะครับผ้าทีคอร์ดคือเป็นอย่างนี้นะฮะทำไมเราต้องทำผ้าทีคอร์ดลามิเนตลงไปนะครับ ด้านหน้าเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับอ่าพอเราคนนั่งเข้าไปน้ำหนักแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราใช้วัสดุเกรดดีลามิเนตทั้งหมดสามชั้น การปริแตกมันก็ ใช้ได้ทนมันจะไม่มีการปริแตกง่ายเลยนะครับทางร้านเลยกล้าการันตีเรื่องการปริแตกให้สามปีลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่อย่างนี้นะครับผมเอาเล็บกดให้ดูเลยนะครับนี่ว่ามันเหนียวเหนียวทนทนนี่ถ้าเป็นทั่วๆไปขูดอย่างนี้ก็จะเป็นยุ่ยเป็นขุยหมดนะครับแต่ของเรานี่นะฮะโดยใช้ผ้าทีคอร์ดนะเหนียวทนเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดสามชั้นเลยด้านหน้าสัมผัสนี่เราใส่ให้หมดเลยนะครับนี่อย่างนี้นะฮะถ้าดูนะครับอ่า หน้าสัมผัสเนี่ยเราก็ใส่เป็น ลักษณะสามชั้นให้หมดเลยนะครับเบาะตัวนี้ก็สามารถจะพับได้เดิมหมดปกติทุกอย่างการใช้งานนะครับงานของทางร้านเราเนี่ย นะการันตีเลยนะครับว่าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนะ เพราะเราตัดตรงรุ่นนะครับตัดตรงรุ่นคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่สีไวน์แดงสวยๆนะครับเห็นไหมครับเราตัดนะเข้ารูปนะครับนี่งานของทางร้านดูฝีมือไม่ใช่เอ๊ะใครเห็นพรมไปไอ้ปูพื้นนี่ ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี นะแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันไปแต่ของเรานี่ดูการตัดเย็บนะครับนี่นะฮะให้มาดูด้านหน้าด้วยนะครับงานเราเข้ารูปนะครับกล้าพูดเลยนะว่าของเราเนี่ยเรามั่นใจนะครับว่าของเราเข้ารูปนะฮะ เป๊ะนะครับใช้คำว่าเป๊ะได้เลยคันนี้มาพร้อมกับตัวเส้นใยเสริมนะนะสามารถที่จะถอดออกได้เส้นใยเสริมเป็นอย่างนี้ครับนี่ นะ เส้นใยเสริมก็คือสามารถที่จะถอดออกอาหารนี่ นะถอดออกมาได้นะครับนี่นะผมให้ดูนะครับ ใยเสริมเราก็ใส่กันเส้นอันใหญ่ๆเลยนี่ใยเสริมเป็นใยไวนิลใยไวนิลคือพวกพลาสติกเนี่ยนะครับ ล้างน้ำได้อะไรได้งานตัวนี้เป็นเกรดตัวหนานะครับนะเกรดตัวหนาใช้ทนทนนะครับเวลาเลอะนะ ฝุ่นตกลงมานะครับก็เอาเส้นใยตัวนี้ก็จะรับไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเลอะถอดล้างได้ใส่ไปก็เรามีหมุดให้ล็อกให้เรียบร้อยเสร็จดูการเก็บงานนะครับนี่นะใช้ทนทนนะฮะ อยู่กันยาวๆทีเดียวนะครับคุ้มค่าเงินนะฮะเรา กล้ารับประกันนะครับการดูแลให้กับรถของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับติดต่อมาได้นะครับร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยยักษ์เก้านะครับอันนี้ก็สามารถใส่ล็อกกลับคืนปิดไปได้ นะครับนี่ร้าน อยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับนะเบอร์โทรศัพท์ร้านนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานลานจอดรถสะดวกสบายนะครับมีห้องรับรองลูกค้าเสร็จนะครับนะ หรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับติดต่อเข้ามานะครับมีแอด นำหน้าแล้วก็ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะครับ S C A C A R แล้วก็มีเก้าเก้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ